สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ศูนย์การศึกษาจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งในวันนี้เรามีภารกิจค่ะ ที่จะพาน้องๆนะคะ มาชมบรรยากาศการเรียนการสอนของสาขาต่างๆนะคะ ส่วนจะเป็นยังไงบ้างตามมาชมกันเลยค่ะ
สำหรับในส่วนของวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจุดเด่นของที่นี่นะครับต้องมีคำถามว่าทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่นะครับ จะขอนำทุกท่านนะครับเข้าเข้ามาดูจุดเด่นของเราคือประเด็นที่หนึ่งนะครับ วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับณตอนนี้นะครับเราเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติทางด้านโลจิสติกส์นะครับซึ่ง ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติทางด้านโลจิสติกส์นี้นะครับ ทุกหลักสูตรของเรานี่ จะ มีเนื้อหาหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับความสำคัญของตัวนี้คือนะครับเราเน้นนะครับนักปฏิบัติการ นะครับคือสามารถออกไปทำงานตามความต้องการของสถานประกอบการได้ นะครับเพราะฉะนั้น รายวิชานะครับทุกวิชาของเรานะครับ จะเน้นการสอน ภาคปฏิบัตินะครับสามารถนำเอาองค์ความรู้ไปปฏิบัติจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาคือสถานประกอบการนะครับก็ได้มีเสียงเรียกร้องมาว่าหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับ ผลิตนักศึกษาออกไปยังไม่สามารถทำงานได้ตามที่เขาต้องการนะครับ วิทยาลัยโลจิสติกส์นะครับมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาก็เลยมีการปรับหลักสูตรนะครับ ทุกรายวิชาของเรานะครับจะสอดคล้องกับมาตรฐานฝีมือแรงงานและจะสอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการนะครับเราจึงเน้นว่านักศึกษาที่จบจาก วิทยาลัยโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจะต้องสอบให้ผ่านมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติทางด้านโลจิสติกส์นะครับ ทุกรายวิชาของวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจะเน้นนะครับให้นักศึกษามีองค์ความรู้ทางด้าน คอมพิวเตอร์ Excel นะครับไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับหรือว่าจะเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปเราจะเน้นให้นักศึกษาเก่งทางด้าน Excel นะครับเพื่อที่จะนำเอาความรู้ไปตอบโจทย์ทางด้านสถานประกอบการนะครับ ของวิทยาลัยโลจิสติกส์นะครับก็จะได้เรียนรู้จากโปรแกรมในการทำงานจริงนะครับและที่สำคัญคือระบบที่เรามาลงนะครับเราก็ได้รับนะครับในเรื่องของความอนุเคราะห์จากบริษัทแมปพอยต์เอเชียด้วยนะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่หลายๆบริษัทนะครับในเรื่องของ Fleet Management ใช้งานนะครับในเรื่องของ ที เอ็ม เอส ชุดนี้อยู่ครับ
ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับน้องจากวิทยาลัยโลจิสติกส์นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายอุดมภูลาภนะครับ มาจากสาขาการจัดการโลจิสติกส์ชั้นปีที่หนึ่งครับ
ค่ะ อยากจะให้น้องเล่าถึงบรรยากาศการเรียนที่นี่ค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็บรรยากาศการเรียนที่นี่นะครับ ก็สนุกดีครับ เพื่อนๆเป็นกันเอง แล้วก็อยู่กันเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องมากเลยครับ ก็หลายคนอาจจะคิดว่าที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่แบบตัวใครตัวมัน แต่ว่าสำหรับที่นี่แล้วไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าที่นี่จะอยู่กันเป็นพี่น้อง มีความสนุกสนานเฮฮากิจกรรมก็จะทำร่วมกันตลอดครับ รอบของตัวผมเองนี่เข้ามาในรอบโควต้าวิชาการครับ ก็อันดับแรกเลยเราก็ต้องทำเกรดครับโควต้าวิชาการรับเกรด สามจุดห้า ขึ้นไปนะครับ เวลาเราเตรียมตัวเราก็อ่านเนื้อหาของมัธยมครับ ตอนเราอยู่ม หก เราก็ อ่านเนื้อหาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก แล้วก็มาสอบอะครับ วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด สาขานะครับ ก็อยากให้ น้องๆทุกคนเข้ามาศึกษาดูนะครับ ว่าอยากเรียนอะไรไหม เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่ตอบตอบโจทย์ความต้องการของแรงงานปัจจุบันเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องนะคะ ที่ได้รับทุนเพชรสวนสุนันทาค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆเขามาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับทุนนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพรชัยชนะค่ะ ได้รับทุนเพชรสุนันทานะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ สำหรับทุนเพชรสุนันทานะคะ ก็จะเป็นทุนที่คัดเลือกบุคคลนะคะ ชั้นม.ปลายที่มีเกรดเฉลี่ย สามจุดสองห้า นะคะ เพื่อมาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ก็คือจะรับแค่สาขาละหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ ซึ่งตัวหนูเองนะคะ ก็เลือกมาศึกษาที่สาขาการจัดการโลจิสติกส์ วิทยาลัยโลจิสติกส์แห่งนี้นะคะ ก็คือจะเปิดรับทุนเพชรสุนันทาแค่สองสาขา ก็คือการจัดการโลจิสติกส์กับธุรกิจพาณิชย์นาวี
แล้วน้องมีเทคนิคการเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่จะมาขอรับทุนอันเนี้ยค่ะ
ก็อ่านหนังสือในระดับชั้นม.ปลายค่ะ แล้วก็สิ่งที่ต้องฝึกฝนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าในทุนนี้ถ้าเราเรียนได้ดี มีเกรดเฉลี่ยที่ดีทางมหาลัย ก็จะเลือกให้เราศึกษาต่อในชั้นเอ่ยชั้นปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ อย่างเช่นในต่างประเทศก็จะเป็นมหาลัยชั้นนำเช่นออกฟอร์ดหรือฮาร์วาร์ดค่ะ
ครับสำหรับผู้สนใจที่จะเข้าศึกษาต่อนะครับในวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ สาม สี่ เก้า หก สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด นะครับหรือติดต่อที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี แอล เอส ดอท เอ็น เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของทุกหลักสูตร และก็สามารถเข้าไปโหลดใบสมัครนะครับแล้วก็ส่งใบสมัครตามรายละเอียดในเว็บไซต์ที่ปรากฏด้านล่างนี้เลยครับ